วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกระหว่างเอฟเวอร์ตันพบลิเวอร์พูลในคืนวันเสาร์ที่ 7 ธันวาคม 2567 ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ 15 ฤดูกาล 2024-2025 คู่ไฮไลท์ เกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้เอฟเวอร์ตันทีมอันดับ 15 ที่มี 14 คะแนน จะเปิดบ้านพบกับลิเวอร์พูลอันดับ 1 ที่มี 35 คะแนน คู่นี้จะแข่งเป็นคู่แรก ในคืนวันเสาร์ที่ 7 ธันวาคม เวลา 19:30 น.ตามเวลาของประเทศไทย สถิติการพบกับล่าสุดในเกมลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา 2 นัด ผลัดกันชนะบ้านใครบ้านมัน โดยลิเวอร์พูลชนะก่อนที่แอนฟิลด์ 2-0 ก่อนจะมาแพ้ในศกอเดียวกันที่นี่เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานี่เอง ความน่าจะเป็นของเกม ชัยชนะครั้งยิ่งใหญ่ของเอฟเวอร์ตันในช่วงกลางสัปดาห์ จะทำให้บรรยากาศก่อนเกมของขุนพล ทอฟฟี่สีน้ำเงิน เป็นไปในเชิงบวกและมองโลกในแง่ดีมากขึ้น แต่ว่าสถิติที่ผ่านมาในการพบกับลิเวอร์พูลถือว่าเป็นรองเยอะโดยชนะเพียง 6 นัดจาก 54 นัด ขณะที่ทีมหงแดงแม้เพิ่งเสมอนิวคาสเซิลมา แต่นัดนี้ภาพรวมก็ยังข่มกว่าแม้จะเป็นเกมแห่งศักดิ์ศรี จนทำให้ถูกมองว่ามุมเสมออาจเป็นไปได้มากที่สุด แต่สุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลน่าจะจัดการเก็บ 3 แต้มรักษาระยะห่างการนำจ่าฝูงต่อไปได้ ศกที่คาดไว้ลิเวอร์พูลชนะ 2-1